สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ โตโยต้าอัลพาร์ด นะครับปี 2009 นะครับเดิมๆรถนะครับมีจออยู่แล้วนะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังด้วยนะครับจอเสียนะครับก็คือ ตัวจอมันมองไม่เห็นภาพแล้วนะครับแล้วก็มี control ที่พวงมาลัยนะครับ นี่นะครับเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโหมด มีนะครับกล้องหลังเดิมมีจอเพดานเดิมมีนะครับ มีครบเลยนะครับคุณลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยนนะครับเป็นจอ Android นะครับขนาดใหญ่นะครับจอ 10 นิ้วนะแบรนด์ Bluewave นะครับตัวนี้ นี่นะครับแรม2 ROM 32 CPU 8 core นะครับรุ่น BW 232 TS18 นะครับตัวนี้จอ QLED นะครับใช้ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับมาดู ภายในนิดนึงนะครับ มีตัวเครื่องนะครับ TS18A นะครับรุ่นใหม่นะครับ งานด้านหลังของเขานะครับทำมาดีนะเครื่องสีดำนะครับตัวจอเป็นจอ QLED นะครับแก้วใส2ชั้นนะครับ สุดยอดมากนะครับแบรนด์ Bluewave นะครับมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับ อุปกรณ์สายต่างๆนะครับมาให้ครบนะครับ ติดตั้งนะครับพร้อมหน้ากากชิ้นใหม่นะครับซึ่งเป็นหน้ากากชิ้นใหญ่เลยนะครับ หน้ากากชิ้นใหญ่คือเราต้องถอดนะครับ ขอบหน้ากากเดิมนะครับที่เป็นของเดิมเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ย้ายนะครับฟังก์ชันต่างๆของเดิมรถเนี่ยเอามาใส่ตัวขอบหน้ากากใหม่แล้วก็ย้ายที่เก็บของนะครับมาใส่หน้ากากใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะติดตั้งประมาณนี้แล้วก็มีช่อง support จอ 10 นิ้วนะครับที่จะเปลี่ยนใหม่เข้าไปนะครับพร้อมปลั๊กตรงรุ่นนะครับถ้าหากเดิมรถยังไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับเราก็จะใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับเสียบต่อเข้าไปโดยที่ไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการถอดรื้อหน้ากากนะครับที่จะติดตั้งจอตัวใหม่เข้าไปนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับวิธีการถอดรื้อหน้ากากเดิมรถนะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนจอนะครับเป็นจอใหม่นะครับเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องปรับเกียร์นะครับมาที่ตำแหน่ง ตัว N นะครับแล้วก็ ถอดหัวเกียร์ออกนะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็เปิดฝาขึ้นมานะเราก็จับ ดึงขึ้นมาได้นะครับตัวนี้ดึงขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีกิฟต์นะครับต่างๆหรือว่าจุดล็อกต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ใช้ผ้าคลุมหัวเกียร์นิดนึงนะครับแล้วก็สามารถจะถอด ชิ้นนี้มาได้เลยตัวขอบหน้ากากนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเจอนะครับน็อตนะครับที่เป็นน็อตเกียร์ปล่อย อยู่4ตัวนะครับข้างละ2ตัว นะครับ จากนั้นเราก็ถอดนะครับค่อยๆถอดออกมานะครับ ก็จะเจอ ปลั๊กต่างๆนะครับอยู่ด้านหลัง นี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เราก็ทำการนะครับถอดจอนะครับที่ติดมากับรถนะครับออกมาเรียบร้อยพร้อมที่จะเสียบต่อปลั๊กหรือว่าต่อปลั๊กนะครับใหม่นะครับที่จะ พร้อมที่จะประกอบนะครับจอใหม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับว่าประกอบเสร็จแล้วการใช้งานนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับแบรนด์ Bluewave นะครับแรม2 ROM 32 CPU 8 Core นะครับ ติดตั้งนะพร้อมหน้ากากชิ้นใหม่นะครับชิ้นใหญ่ด้วยสวยด้วยนะครับแล้วก็ย้ายฟังก์ชันระบบเดิมของรถนะครับเช่นปุ่มปรับแอร์ต่างๆย้ายมาใส่หน้ากากใหม่นะครับแล้วก็ ปุ่ม บอกตำแหน่งเกียร์นะครับก็ย้ายมาใส่หน้ากากใหม่นะครับรวมไปถึงที่เก็บเหรียญนะครับก็ย้ายมานะครับลงตัวสวยงามมากนะครับ ดูหรูดูดีนะตัวนี้นะครับสวยนะครับฟังก์ชันเดิมของรถนะครับใช้งานได้นะครับเช่นเพิ่มลดเสียงที่พวงมาลัยนะครับเปลี่ยนเพลงโหมดนะครับรวมไปถึงกล้องมองหลังเดิมนะครับ นี่คันนี้ก็กล้องหลังเดิมนะครับใช้งานได้นะครับตัวนี้ แล้วก็จอเพดานเดิมนะครับที่ติดมาอยู่แล้วนะครับเราก็ต่อให้ใช้งานร่วมกับจอใหม่ได้นะครับลงตัวนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับระบบFM นะใช้ได้นะตัวนี้ก็
กันสักครู่หนึ่งค่ะ
ค้นหาคลื่นต่างๆแล้วก็ล็อกคลื่นได้นะครับ ล็อกคลื่นตามช่องต่างๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ยอดเยี่ยมนะครับหรือว่าจะเล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับจากแฟลชไดรฟ์หรือว่า USB นะตัวนี้ก็จะมีช่องต่อ USB เอาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้าย1พอร์ตนะครับตัวนี้ก็มีมาให้1พอร์ตและมีอุปกรณ์เสริมนะครับมาให้1อันนะครับ ถือว่าครบเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับแล้วก็แตะถ้าเราโหลดเป็นเพลงมานะครับก็แตะมาที่เพลงก็สามารถค้นหา media ที่เป็นไฟล์เพลงได้ นะครับได้เลยนะตรงนี้นะครับหรือนะครับโหลดไฟล์วิดีโอใส่ USB หรือแฟลชไดรฟ์มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะแตะเข้ามานะครับที่ วิดีโอนะครับได้เลยนะ ก็จะมาดู media ที่เป็นไฟล์วิดีโอได้นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายนะครับหรือว่าเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับก็จะมีบลูทูธการโทรแล้วก็บลูทูธเพลงนะครับจะมีรูปโน้ตเพลงอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้ Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายหรือ Android Auto ได้นะครับ ก็จะมีแอป ZLink นะครับที่ทำให้เราใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้นะครับ แล้วก็ตัวจอนะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ Hotspot นะครับนี่ก็เราเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็สามารถใส่บัญชี Gmail นะครับเข้าไปในระบบแล้วก็อัปเดตแอปต่างๆนะครับให้ใช้งานได้นะครับ เช่นแอป YouTube นะครับ ก็สามารถที่จะแตะเข้ามาใช้งานได้เลยนะตัวนี้นี่นะครับในการใช้งานเนี่ยดูการไถฟีดเนี่ยลื่นไหลมากนะครับ เฟิร์สเลยนะครับนี่นะครับ ก็จะใช้งานประมาณนี้เลยนะครับ ดูตอนแตะ นี่นะครับ สุดยอดมาก แล้วก็สามารถที่จะใช้งานระบบนำทางนะครับ เป็นของ Google Map ก็แตะเข้ามานะครับ นำทางก็ใช้งานไวนะก็สามารถที่จะค้นหาเส้นทางได้เลยนะครับ เช่น นะครับ ค้นหาเส้นทางก็จะพิมพ์ก็ได้หรือว่าจะสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับเดี๋ยวลองสระบุรี นะครับ ปึ๊บ ในการค้นหาก็ ถือว่ารวดเร็วนะครับ แตะเข้ามาเส้นทาง เริ่ม นี่นะครับ ในการค้นหาเส้นทางก็ถือว่าเร็วมากนะครับ แล้วก็สามารถแบ่งใช้งาน 2 หน้าจอได้นะครับ คือใช้ YouTube ฝั่งหนึ่งนะครับแบบนี้ นะครับแป๊บนึง แล้วก็ นำทางฝั่งหนึ่งได้นะครับ ก็แตะเข้ามาทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ คือใช้นำทางฝั่งหนึ่ง YouTube ฝั่งหนึ่งได้นะครับ แบ่ง 2 หน้าจอนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถนะครับใช้งานแอปทีวีออนไลน์นะก็จะมีแอป Cinema ที่เราลงให้นะครับ ก็สามารถที่จะดูทีวีช่องต่างๆได้นะครับ แตะเข้ามาแล้วก็แตะที่ดิจิตอลทีวี ก็สามารถที่จะดู ช่องต่างๆได้เลยนะครับ นี่นะครับช่องข่าวสารต่างๆนะครับ ดูง่ายนะครับ แล้วก็เร็ว นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับจอ Android นะครับ แล้วก็ในเรื่อง คุณภาพเสียงนะครับ ก็สามารถที่จะปรับแต่งเสียงนะได้ด้วยนะมี Equalizer มาให้ปรับแต่งนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกนะครับแนวเพลง ที่เขาตั้งมาให้เป็น auto อยู่แล้วนะเราก็เลือกเป็นแนวร็อกนะครับก็ได้ หรือว่าเป็นแนวป๊อปคลาสสิกได้หมดนะครับ อันนี้คือ นี่ครับ EQ แล้วก็ตัวนี้ตั้งค่า Q นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ control นะครับซับวูเฟอร์ได้นะครับ ตัวนี้เช็ค fader balance นะครับ ส่วน EQ ด้านหน้าเนี่ยมันสามารถที่จะวาดรูปกราฟได้เลยนะ ง่ายมากนะครับ สุดยอดจริงนะครับ นี่ถือว่าสุดยอดนะครับก็ถือว่าจะเยี่ยมนะครับกับจอ Android นะครับของแบรนด์ Bluewave นะครับ RAM 2 ROM 32 CPU 8 Core นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอ Q ด้วยนะ ชัดเจนนะครับ ภาพออกจอหลังก็ชัดด้วยนะครับ ท่านที่ใช้รถโตโยต้าอัลพาร์ดรุ่นนี้อยู่นะครับ อยากจะเปลี่ยนนะครับ เป็นจอ Android 10 นิ้วก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็ขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ